สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูแกะของเรานะคะ นะคะ เราดูแล้วเป็นหวัดนะคะ แกะตัวผู้ของเรา มีหวัดมีไข้นะคะ ตอนนี้เราทางเราก็ได้ทำการรักษาแล้ว ยาที่เราให้คือบูตซิล เราให้ที่ สี่ซีซี แล้วก็ ยาแก้หวัดเบเทอร์นะคะ เบเทอร์เราให้ที่ สามซีซี แล้วก็จะมียาบำรุง บำรุงเราให้ที่ สี่ซีซี นะคะ บำรุงตัวนี้จะใช้คาโตซาน ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะคะ ยาพวกนี้ เดี๋ยวเรามาดูอาการกันเลย เราก็เห็นว่าเขา เหงาเหงาหลายวันแต่เราเป็นแพะแกะปล่อยนะคะ เขาก็ไปตามเพื่อนตลอด แต่เช้านี้ไม่ไปเลยนะคะ เพื่อนเพื่อนไปกันหมดแล้ว แล้วปากของเขาเห็นไหมคะ เขาจะจับจับจับเคี้ยวตลอด เป็นเหมือนว่าขากรรไกรแข็ง เห็นไหมคะ เคี้ยวเคี้ยวอะไรไปเรื่อยๆนะคะ ขากรรไกรค้างประมาณนั้นนะคะ ไม่ยอมออกไปข้างนอกเลยนะวันนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องเฝ้าดูอาการไปเรื่อยๆ ว่าจะเป็นยังไง เห็นไหมจมูกเขาแปลกๆ ตอนแรกก็จะเป็นเงาเงาซึมๆ เป็นท้องเสีย แล้วก็ทำการฉีดยา แก้ท้องเสีย แล้วก็ ยาที่ใช้ก็ไตพิมพ์ สักพักก็มาเป็น แล้วก็กรอกยาถ่ายพยาธิ แล้วก็ยาฉีดด้วยพร้อมกันเลยในวันเดียว นี่มา สามสี่ วันผ่านมา สามสี่ วันก็มีอาการแบบนี้อีก เดี๋ยวเราค่อยดูอาการกันไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราให้หัวอาหาร กับน้ำเขาแบบนี้ ทั้งเป็นไข้ทั้งเป็นหวัด อันนี้น้ำ เราป้อนให้เขา กินน้ำกินอาหารได้เล็กน้อยนะคะ อันนี้น้ำ